รหัสต่อไปค่ะคุณพี่ เก้าเก้าสองเก้า เนาะตัวนี้จะเป็นงานหุ่นใหญ่นะคะ เป็นงานหุ่นใหญ่คุณพี่ท่านใดที่มีของเยอะๆ พกของแบบจุๆ ใส่ร่มพับสั้นกล่องแว่นสายตากล่องแว่นกันแดด มีกระเป๋าใส่เหรียญด้วย มีกระเป๋าพวงกุญแจ ที่สำคัญคือพกแปรงพับลิปมันลิปกลอสใส่ book bag คุณพี่เอาใบนี้ไปเลย ถ้าของเยอะ ถ้ามีของเยอะ ตัวนี้ เก้าเก้าสองเก้า ฐานกระเป๋าของเขาอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วค่ะสำหรับตัวนี้ฐาน สิบเอ็ด ความสูงอยู่ที่ เจ็ด นิ้วครึ่ง ความหนานะคะอยู่ที่ หก นิ้วเต็มค่ะคุณพี่ ฐาน หก นิ้วใส่ของจุใจแน่นอนสำหรับรุ่นนี้จะไม่มีปักหมุดนะคะ เพื่อเพิ่มเขาเรียกว่าอะไรเพิ่มพื้นที่ในการทรงตัวของกระเป๋า หูกระเป๋าของเขาค่ะจะเป็นงานกึ่งแบนกึ่งกลม คือด้านล่างแบนด้านบนกลม คุณพี่สองซิป ช่องใช้งานแยกจากกันหน้าค่ะกระเป๋าตรงนี้ใช้เป็นกระเป๋าเครื่องสำอางได้เลย คุณพี่ใส่แป้งพับ ลิปมัน ลิปกลอส กระดาษซับหน้ามันดินสอเขียนคิ้ว คุณพี่ใส่ได้ครบนะ ช่องด้านหน้าใช้เป็นกระเป๋าเครื่องสำอางแบบไซส์ย่อมๆได้เลย หรือจะเอามาใส่กระเป๋าสตางค์ใบเล็ก หรือว่ากระเป๋าเหรียญกระเป๋านำบัตรก็ได้เนาะ เก้าเก้าสองเก้า คุณพี่ ซิปสองเส้น อันนี้ถ้าใครของเยอะนะ แนะนำใครที่แบบชอบกระเป๋าที่มีความจุเยอะๆ แต่ไม่อยากสะพายแบบทรงย่ามทรงถังใบใหญ่ๆนะ อันนี้คุณพี่ใบนี้เอาอยู่แน่นอน ช่องใช้งานภายในค่ะคุณพี่หนึ่ง pocket ค่ะนะช่องโล่งตามด้วยด้านหลังค่ะคุณพี่มีช่องสิบลวงให้หนึ่งเส้นนะคะ ใบนี้เวลาที่หิ้วขึ้นมานะคะ คุณพี่ไม่ได้แบบใส่ของเต็มขึ้นมาจนถึงข้างบนนี้เนาะเวลาที่ใช้เนี่ยตัวกระเป๋ามันจะแบบว่านุ่มๆเนี่ยดูภาพตัดขวางเวลาที่ใส่ใช้แล้วเนี่ยตัวกระเป๋ามันจะนุ่มๆ เพราะฉะนั้นมันจะไม่แบบว่าไม่ดูเป็นเหมือนแบบเป็นทรงแบบตู้อะไรอย่างเงี้ยเนาะไม่ได้แบบดูใหญ่เบ้อเร่อบ้าล่านะคะ ตัวเนี้ยคือ ใส่ของได้จุจริงจัง แต่ทรงจะยังดูแบบกระชับอยู่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะสำหรับตัวนี้สายสะพาย cross body หนึ่งเส้นนะคะ เวลาที่ cross body เนี่ยหูกระเป๋าคุณพี่พับขึ้นด้านบนแบบนี้ได้เลย พับขึ้นด้านบนไม่เกะกะนะคะอ่าแล้วก็สายสะพายค่ะ คุณภาพเดิมก็คือปรับสั้นยาวด้วยตัวเลื่อนเป็นงานหนังทั้งสองหน้าเนาะ เก้าเก้าสองเก้า ค่ะ แดงค่ะคุณพี่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะคุณพี่ เหลืองค่ะ สองพันหกร้อยเก้าสิบ เก้าเก้าสองเก้า เหลือง เก้าเก้าสองเก้า มิ้น มิ้นนะคะอ่ะเดี๋ยวนะ ใบใหญ่นิดนึง กัญญาขออนุญาตจัดระเบียบก่อน เดี๋ยวจะได้ให้แคปสีได้ เก้าเก้าสองเก้า ทะเลค่ะคุณพี่ทะเลนะ ตามด้วยตาลค่ะคุณพี่สีตาลค่ะ ดำค่ะคุณพี่ดำนะ และสีสุดท้ายค่ะคุณพี่กากีค่ะ